นี่ยางตู้เย็น ประตูเดียวนะ ก็มันแข็งนะครับมันไม่เกาะติดตู้เย็นเลยเอาน้ำร้อนมาลวกนะครับ ตัวนี้มันไม่ขาดนะเพื่อนนะขาดเป็น มันก็ขาดอยู่นะแต่ว่ามันก็ยัง ขาดไม่เยอะนะครับ เหมือนกับมันมีรอยแหว่งอยู่แต่ว่า เวลาเราใส่ไปนะครับตู้เย็นมันอ้าออก นี้ใช้ลวกนะครับ ผมดูแล้วมันมีความ แข็งอยู่หลายที่นะครับเกือบจะทั้งหมดเลย ต้มน้ำให้เดือดเลยนะ เราก็ราดไปเรื่อยๆ เทให้หมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไรจุ่มลงไปเลยนะ เพื่อนๆดูว่ามันจะนิ่มไหมครับ ต้องรอมันนิ่มก่อนนะ มันก็เริ่มนิ่มแล้วนะเพื่อนนะ ทิ้งไว้แล้วพักนะครับ น้ำมันเย็นแล้วนะ เดี๋ยวเราผึ่งเอาไปผึ่งดูนะครับ เดี๋ยวลองจัดทรงดูก่อนนะครับว่า ทรงมันยังได้อยู่ไหม มันก็ยังไม่ได้ทรงเท่าไหร่นะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูก่อนนะเพื่อนนะ ว่า ดูแล้วมันเหมือนจะนิ่มๆ เดี๋ยวเราต้องลองใส่ดูก่อน แค่นี้แค่ใส่มันก็ไม่ยากนะเพราะว่า มันเป็นนี้มันอยู่แล้วกดลงไปเลย ครับผมก็ มันเป็นร่องของมันอยู่แล้วนะตัวนี้ นี่นั่นเพื่อน เขาจะมีร่องแบบนี้นะนี่ร่องนี้ แค่เรากดไปในร่องนี้นะนี่ กดเข้าไป ตรงไหนมันไม่เข้าเราก็ค่อย มาทีหลังนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะอยู่ไหมครับ พอเราเอาไปต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะต้มให้นิ่มเลยนะ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอามากดไว้ กดให้ได้ทุกมุมนะให้เข้าได้ทุกมุมนี่ นี่ครับเพื่อนๆกดเข้าไปให้มันสนิทก่อนนะ กดเข้าไปร่องเดิมก่อนมันจะเข้าง่ายนะถ้ามันนิ่มแล้วมันจะเข้าง่าย นี่ครับ ก็พยายามกดเข้าไปให้มันได้เยอะที่สุดนะครับตัวนี้บางช่วงมันก็ ยังไม่นิ่มพอนะ ครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ถ้าเรา เวลาเราหนีบเราพยายามดึงตัวนี้เป็นแผ่นนะให้มันแปะออกมาอย่างนี้ นี่ครับ นี่ผมต้มครึ่งชั่วโมงนะแล้วเสร็จแล้วก็พอใส่ในร่องเสร็จนะครับ ตัวนี้มันจะปิดไม่อยู่เลยแต่นี้มันก็นี่ครับ นี่ครับมันก็อยู่นะ แต่มันยังอ้าอยู่นิดหน่อยนะครับก็ใช้ได้นะครับวิธีนี้นะครับต้มก่อนนะครับนี่พอเราปิดไว้งี้นะเราใช้หนังยางครับ หนังยางรัดเอาไว้ทิ้งไว้สัก 4-5 วันนะทิ้งไว้เลยนะครับรัดให้มันแน่นอย่างนี้เลยเนี่ย รัดให้แน่นแล้วก็ทิ้งไว้นะครับปรากฏว่า มันโอเคนะนี่ครับรัดให้ยางมันคืนตัวเดิมก่อนนะครับนี่มันก็โอเคนะตัวนี้แต่ก่อนมันปิดมันจะอยู่อย่างนี้นะปิดมันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยอ้าอย่างเงี้ย มันจะไม่ดูดแบบนี้นะครับมันจะอ้าออกกลางคืนเงี้ย นี่ก็โอเคนะครับเอามาฝากเพื่อนๆ YouTube นะตู้เย็นอ้านะเราปิดแล้วมันเด้งออกมาอย่างงี้นะ นี่ปิดแล้วมันจะเด้งออกมาอย่างงี้ เราไปต้มนะต้มน้ำให้เดือดๆเลยต้มทิ้งไว้เลยครับเป็นชั่วโมงก็ได้ครับครึ่งชั่วโมงก็ได้ นี่ครับแล้วก็เอามาทำลองทำดูครับผมคลิปดีมาฝากเพื่อนครับลองทำดูครับตู้เย็นปิดไม่อยู่ครับผม